แบรนด์ Trisnova วันนี้ผมเอารถเดิมๆมาเลยนะ มารีวิวสินค้ากันนะครับ มา มาดูกันก่อนเลยกันนะครับ ว่าตัวนี้มีอะไรกันบ้างหนึ่งเลย ตัวถังอลูมิเนียมน้ำหนักโคตรเบานะครับ เบาแบบนี้เลย มาพร้อมกับสายพาน สายพานหลังนะครับ เป็นสายพานหลังขับเคลื่อนล้อหลังนั่นเอง ดุมมอเตอร์อยู่ล้อหลังนะครับ เดิมๆญี่ปุ่นเลยต้องบอกแบบนี้ นี่ มาเดี๋ยวหมุนให้ดูรอบตัวรถกันก่อนละกัน สีก็สีเดิมโคตรใหม่เลยโคตรสวยเลยต้องบอกคำนี้เลยนะครับ สามารถปรับเบาะสูงต่ำได้เลยตัวนี้ นี่ Trisnova เลยไม่ต้องพูดถึงนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของฟังก์ชันรถนะครับ ก็เพียงแค่เราเปิดสวิตช์ตัวนี้ เห็นไหมครับว่าไฟสีขาวจะขึ้นอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ทันเนาะแบบเปิดให้ใหม่เดี๋ยวดูสังเกตที่ไฟหน้านะรถรุ่นนี้พอเราถีบไฟหน้าจะออกเองนะครับ พอเราเปิดเสร็จปุ๊บไฟหน้าจะติดแล้วก็จะดับไป แต่ถ้าเราถีบพุ่งออกไปเวลากลางคืนรถมันก็ติดขึ้นเองนะครับ มามาดูหน้าจอ display กันบ้างนะครับ กล้องมาใกล้ๆหน่อย หน้าจอ display ของรถตัวนี้นะครับ ก็คือเห็นไหมว่ามันเป็นแบบนี้เลย นี่เดิมเลยนะ ปรับฟังก์ชัน สาม นี่คือ part นี่คือตัวที่แรงนะของระบบช่วยปั่นผ่อนแรงนะครับ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ส่วนตัวนี้ปรับก็จะเป็น trip นี่ trip A trip B ต้องบอกว่ารถคันนี้วิ่งมาน้อยมากๆนะครับ ฟังก์ชันขึ้นครบหมด ปั่นปึ๊ดพุ่งปึ๊ด มามาดูเรื่องของตัวแบตเตอรี่กันบ้างนะกันนะ สำหรับรถตัวนี้ผมปิดสวิตช์ก่อนปึ๊บปลด ชึบนี่แบตเตอรี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ใหม่มีประกันให้นะครับอยู่ที่ สิบ เดือนนั่นเอง ซื้อกับ BJP ซ่อมฟรีตลอดอายุการใช้งานเสียเฉพาะค่าอะไหล่มาแจ้งราคารถรุ่นนี้กันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าที่หา Trisnova อยู่เพราะว่าบางทีผมรีวิวที่เป็นมือคันเร่งบ้างอะไรบ้าง แต่วันนี้ขายกันเดิมๆบ้างแล้วกัน หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทจะส่งฟรีทั่วไทย เก็บเงินปลายทางจ่ายเพิ่ม สี่ร้อย บาทครับ วันนี้รีวิวสินค้าแต่เพียงเท่านี้นะ ใครหาอยู่สภาพแบบนี้ไม่ต้องไปหาที่อื่นเลย ซื้อที่นี่เลยครบจบ วันนี้รีวิวสินค้าแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ